ตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ประจำวันที่ สิบ สอค หกสิบแปด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีที่เมืองซูราบายา ประเทศอินโดนีเซียรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่อยู่ในกลุ่มดีร่วมกับทีมแกร่งอย่างบราซิลและญี่ปุ่นที่คว้าอันดับ สาม และอันดับ สี่ จากหนที่แล้ว นอกจากนี้ยังมีตูนิเซีย ชิลีและบัลแกเรีย หลังผ่านการแข่งขัน สอง นัด ทีมสาวไทยมีผลงานชนะ หนึ่ง และแพ้ สอง นัดมี สาม คะแนน โดยเกมล่าสุดพ่ายให้กับบราซิลไปแบบขาดลอย ศูนย์ถึงสาม เซตทำให้สถานการณ์ในกลุ่มดีทีมไทยรั้งอันดับ สี่ ของตารางคะแนนยังมีลุ้นเช้ารอบ สิบหก ทีมในอีก สอง เกมที่เหลือตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกกลุ่มดี อันดับ หนึ่ง บราซิลชนะ สาม แพ้ ศูนย์ นัด เก้า คะแนน อันดับ สอง ญี่ปุ่นชนะ สาม แพ้ ศูนย์ นัด เก้า คะแนน อันดับ สาม บัลแกเรียชนะ หนึ่ง แพ้ สอง นัด สี่ คะแนน อันดับ สี่ ไทยชนะ หนึ่ง แพ้ สอง นัด สาม คะแนน อันดับ ห้า ชิลีชนะ หนึ่ง แพ้ สอง นัด สอง คะแนน อันดับ หก ตูนิเซียชนะ ศูนย์ แพ้ สาม นัด ศูนย์ คะแนน สำหรับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีจะคัดเอาอันดับ หนึ่งถึงสี่ ของแต่ละกลุ่มได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายขณะที่อันดับ ห้าถึงหก จะต้องหล่นไปเล่นในรอบจัดอันดับแทน